ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้กาลเวลา
คุณอนงวดีครับ ทำไมคุณถึงได้เปลี่ยนใจล่ะครับ
ตามภาษาคนใจโลเลค่ะ หรือไม่ก็เพราะลืมไปแล้ว ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านอีกต่อไป
คุณประยงครับ ผมรู้แค่ว่า ผู้หญิงในรูปตรงหน้าผม ชื่อคุณประยง และกำลังรอคอยการกลับมา ของใครบางคนอยู่ ผมเชื่อนะครับว่า เขาต้องกลับมา
คุณอาคะ คุณอา ยิ้ม หัวเราะสิคะ จะน้ำตาไหลทำไม ต่อไปนี้บ้านเราจะสว่างสว่าง จะสนุกสนุก
ตึกสวยงามเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี สร้างสมัยรัชกาลที่ห้า โครงสร้างแข็งแรงแบบนี้ งานปูนปั้นจากอิตาลี สวยที่สุดในพระนครแบบนี้ ใครทุบก็คงโง่เต็มที และผม ก็ไม่อยากเป็นคนโง่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แค่นั้นเองเหรอ เขาพูดแค่นั้นเองเหรอ
เอ้า ฉันก็ได้ยินแค่นั้นนะ
เขาจะเอาไงวะเนี่ย นี่หรือเขาอยากทุบแบบนี้เขาบอก แกไอ้ปากสว่าง
อะไร
แกบอกเขาใช่ไหม
เฮ้ย
อุ๊ย จะต้องมีเสียงเพลงแน่เลย แม่สวัสด แม่สวัสดจ๋า จ๋า แม่สวัสดลงมานี่แล้ว แม่สวัสดมาเต้นรำกันเถอะจ้า
อ้าว เออคุณอนงครับ อยู่ทำไมล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่า
หรือว่าคุณเปลี่ยนใจ อยากให้ผมทุบตึก
พวกคุณได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
ฮะ เฮ้ย บ้าเปล่า ไม่มี เสียงอะไร ไม่มี ไม่มีนะ
เสียงเหมือน มาจากข้างในตึก
<laughs> พูดเป็นเล่นนะไม่มีนะในตึกอะเอ้ยกลับเถอะ กลับเถอะ
เสียงหัวเราะ มีความสุข
โอ้ กลับเถอะขอร้อง
นี่ ถ้าให้ผมเดาอะนะ
คะ
คุณจะบอกว่า มีคนบางคนดีใจ ที่ผมไม่
ที่คุณไม่ทุบตึก
วอนจริงๆนะนางอ่อน วอนตั้งแต่วันแรกที่เหยียบเข้ามาบ้าน จนวันนี้ มึงอยากตายอีกคนหนึ่งหรือนางอ่อน
คุณย่าประยงเป็นอะไรคะอาน้อย
อย่าถามรีบกลับเข้าไปในภาพเร็ว ไปเร็วอย่าส่งเสียงนะ
อีตัวมารผจญ ทำลายความสุขของกูข้ามภพข้ามชาติ ชาติที่แล้ว มึงได้ท่านไปครอบครองกูก่อน มึงฉกท่านของกูไป มึงฉกไป ข้าทำผิดเพราะเหตุใด ไอ้กลับ เอ็งรู้เห็นทุกอย่างตั้งแต่ครั้งกันโน้นจนเดี๋ยวนี้ ตอบไอ้กลับ ตอบข้า
คุณ คุณท่านคนใหญ่ อาผิดพ่อพ่อรักขอรับ
มึงพูดให้หมด หมายจะพูดว่ารักของกูมันไม่ถูกทำนองคลองธรรมใช่หรือไม่ รักน่ะมันสวยงามครับ แต่ที่กูทำ เพราะว่ารักของกูน่ะมันหมดสวยหมดงาม รักกลับกลอก หลอก ผิดคำมั่นสัญญา มึงมองกูทำไม ไอ้กลับ มึงมองกูทำไม มึงมองเสมือนว่ากูผิด มึงก็รู้ว่ากูไม่ผิดไอ้กลับกูไม่ผิด มึงลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าใครกันแน่ที่ผิด มึงรู้อยู่เต็มอกว่ากูกับท่านรักกันมาก่อนใคร รักของกูมีอุปสรรคตรงไหน มึงตอบกูมา ไอ้กลับ มีหรือไม่
คุณหลวง
ขอรับ
ฉันพร้อมแล้วรีบไปกันเถอะงานนี้เขารอประธานอยู่อย่าให้เขาต้องรอนานเลยนะ
ขอรับ
ก็ถือว่า เป็นงานฉลองยศคุณหลวงก็แล้วกัน หรือไงท่านผู้หญิง
ก็สุดแต่ท่านเถอะค่ะ
เที่ยว เตรียมรถให้พร้อม
กูผิดข้อใดไอ้กลับ กูเป็นกำลังใจให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่านเรียน ให้รับราชการ จนมียศถาบรรดาศักดิ์ สูงขึ้นได้เรื่อย จากคุณหลวง เป็นคุณพระ จนได้ไปรับตำแหน่งที่หัวเมืองพิษณุโลก ก็กูนี่แหละ ที่เป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างให้ท่านไป กูไม่รู้เลย ว่ากูส่งท่านไป ให้กลับมาทรยศกู
คุณประยง
ขอให้เดินทางปลอดภัย ถึงพิษณุโลก
ช่วงเวลาสามปี ผมจะตั้งใจทำงาน สร้างความดีความชอบ และรีบกลับมา ให้เร็วที่สุด
ฉันจะรอ รอพ่อปราดคนเดียว ท่านมา
พ่อปราด วันนี้พ่อปราดจะไปรับตำแหน่งใหญ่โตถึงเมืองพิษณุโลก
ก็ขอให้เจริญนะ
กราบขอบพระคุณขอรับ
ลุกขึ้นเถอะพ่อปราด
มีใครในเรือนกูรังเกียจเดียดฉันท่านบ้าง เจ้าคุณพ่อ
โชคดีนะพ่อปราด
คุณแม่
เดินทางปลอดภัยนะ
พี่ปานพี่ปัน พี่ชายกู มีใครรังเกียจท่านบ้าง แล้วทำไม ทำไมท่านถึงทรยศต่อความรักของกู ชั่วเวลาแค่สามปี ท่านกลับมา พร้อมเมียของท่าน
แม่ออนขอรับ แม่ออน เป็นภรรยาของกระผมเองขอรับ
ว่าไง ใครที่ผิด บอกมา
ท่านเจ้าคุณขอรับ
ไม่ใช่คนเดียว มีใครอีกมึงบอกกูมา ใครที่หน้าด้านแย่งท่านจากกูไป มึงตอบกูมาไอ้ตบ ตอบกูมา
คุณอาขา
อย่ายุ่งไปน้อย ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ใครเด็กคะ
ออกไป ไปทั้งสองคน ใส่หัวไป ฉันบอกให้ใส่หัวไป อยากจะลองดีกับฉันหรือแม่น้อย
คุณอาลืมไปแล้วหรือคะ น้อยไม่ได้เป็นคนนะ น้อยไม่กลัวหรอกค่ะ
เล่นลิ้นตั้งแต่เป็นจนตายแม่น้อย
ท่านเจ้าคุณผิดที่ทรยศคุณอา แต่พี่อ่อนไม่ผิด พี่อ่อนไม่รู้เรื่อง ทำไมคุณอาถึงฆ่า กลัวแล้วเจ้าค่ะกลัวแล้วเจ้าค่ะอย่าตีฉันเลยนะเจ้าค่ะ
เจ้ามันยา
เจ้ามารยาแต่จิตใจดีนะเจ้าค่ะ ไม่เหมือน
ว่าใคร
ก็ว่าคุณอานั่นแหละเจ้าค่ะ
แม่น้อย อยากกำเริบกับฉัน อยากลองดีกับฉัน
อีฉันพูดความจริงนี่คะ อีฉันเป็นผีที่ซื่อสัตย์ ตอนเป็นคนอีฉันไม่เคยพูดปด ตอนเป็นผีดิฉันก็ไม่พูดเหมือนกัน
เหมือนฉัน ตอนเป็นคน ฉันเกลียดหล่อนยังไง ตอนเป็นผี ฉันก็เกลียดหล่อนเหมือนเดิม
คุณอาไม่เกลียดใครบ้างล่ะเจ้าคะ
คนที่ฉันเกลียด มันสมควรทุกคน ฉันไม่เคยเกลียดใครอย่างไม่มีเหตุ
คุณอาเกลียดพี่อ่อนก็พอมีเหตุอยู่ แต่อย่าง นางเกด คุณอาเกลียดมันซะจนฆ่ามันตาย มันควรแล้วหรือคะ
มันกำเริบเสิบสาร
แล้วเห็นไหมล่ะเจ้าคะ เขาไปเกิดใหม่ด้วยกัน เขาไปทำบุญร่วมกันเจอเจอกันสวยงาม มีความสุข ไม่เหมือนเรา เห็นไหมล่ะเจ้าคะ
กลับไปนะคะ
ได้ ผมจะกลับ
เร็วๆนะคะ กลับไป
ไปไกลหรือคะคุณอา ดูท่าทางเหนื่อยอ่อนเชียว
อย่างน้อยฉันก็มีที่ไป ไม่เหมือนหล่อน อยากไป แต่ก็ไม่รู้จะไปไหน และฉันก็ไม่เห็นว่าคุณหลวงขจรเขาจะรับสัญญาณอะไรจากหล่อนได้ โถเอ้ย อุตส่าห์หลงคอย ตอนหล่อนยังไม่ตาย เขาก็ไปตกไปแต่งกับคนอื่น พอหล่อนตาย อุตส่าห์หลงคอยเขา ฉันก็ไม่เห็นว่าเขาจะรับสัญญาณอะไรจากหล่อนได้เลย ฉันละเวทนาหล่อนจริงๆนะแม่น้อย
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะคุณอา แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ น้อยจะได้ไม่เหนื่อยเหมือนที่คุณอาเหนื่อยอยู่ตอนนี้ ไม่มาเพราะไม่วิ่งตาม กับไม่มาทั้งทั้งที่วิ่งตาม มันเหนื่อยผิดกันนะคะคุณอาเจ้าขา
หุบปากนะแม่น้อย ท่านต้องมา ท่านต้องมา
เซ็นค่ะคุณหนึ่ง
อะไรครับพี่ อ๋อสัญญาซ่อมบ้าน พี่หนุ่มเช็คแล้วใช่ไหมครับว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมบอกไปอ่ะ
ถามอย่างนี้อีกแล้ว
อ๋อผมขอโทษครับ ผมเป็นไปแล้วพี่ เออนัด เคาะสุดท้ายเท่าไหร่นะ
เอ่อสิบแปดล้านของบริษัทรับเหมา แต่ว่ามีอีกสี่พวก subcontract นะรวมเป็นยี่สิบสองล้าน
โอเคเดี๋ยวพี่หนูบอกสมชายครับว่าลงมือทำได้เลย
ค่ะ
จากแปลนนี้นะครับเราจะเริ่มทำจากผนังด้านหน้านี้ก่อน แล้วลูกพวกนี้ฮะจะเอายังไงดีครับ
เร็วๆหน่อยดิเฮ้ยสีอยู่ไหนวะไปเอาสีมาดิหน้าประตูว่าไปเอามา จะยก เอายกขึ้นเลย
ฉันทนไม่ได้เลย จะทำปู้ยี่ปู้ยำบ้านฉันไปถึงไหน พวกเธอทนได้ แต่ฉันทนไม่ได้ จะต้องมีคนรับผลของการกระทำอันอลหม่านเหล่านี้
เฮ้ย ขอนเขิน วางวางวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนโอเควางก่อน เฮ้ยแล้วพวกนู้นน่ะหน้าประตูมาช่วยด้านนี้หน่อยวะ เฮ้ย
ไอ้ว่องเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เป็นไรไหม
ไอ้ว่อง อะไรอ่ะ ไอ้ว่อง ไอ้ว่องชีพจรไม่เต้น หายใจไม่หายใจแล้วครับ
เฮ้ยอย่างนั้นเอาไปโรงพยาบาลเร็ว เร็วเร็วมาช่วยกันเร็วเร็ว
เฮ้ยว่อง
ไปไปไป
ไอ้ว่อง ไม่ได้
ไม่ เพราะว่ามีผีเด่นครับ
กลับไปนะคะ กลับไป
ได้ ผมจะกลับ คุณประยง